สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน นะก็ เป็นเกมที่ สนุกเร้าใจมากนะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ด รีสอร์ทแอนด์สปาซึ่งวันนี้บอกเลยว่ารีสอร์ทแอนด์สปาปิด เหลือแค่โรงเชือดไก่ที่ชื่อว่าโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเท่านั้นเอง นะก็ ไม่ใช่ถล่มสิแม่จะไม่พูดถล่มก็เกินไปเนาะ เฉือน ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปแบบหวุดหวิดสุดมันเลย3-2นั่นเองนะซึ่งต้องบอกว่า2ประตูของสเปอร์เนี่ยก็ได้มาจากจุดโทษแล้วก็ จากการทำเข้าประตูตัวเองของฮาร์รี่ แม็กไกวร์ซึ่ง นะเป็นนักเตะที่อันตรายที่สุดในสนามของดาบิด เดเคอาอยู่แล้วตัวนี้นะ อย่างที่บอกไป DKR แม่งทุกวันนี้หลับเนี่ยเพ้อละเมอตื่นมาเฮ้ยแม็กไกวร์แม็กไกวร์ หลอนไปแล้วตอนนี้หลอนแดร็กไปแล้วตอนนี้ นะก็ตามนั้นเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าสเปอร์เนี่ย เล่นดีมาในช่วงหลังโอเคอาจจะ 2-3 นัดหลังในยกระดับตัวเองได้ แล้วก็ทั้งแฮร์รี่เคนทั้งโซนฮึงมิน ก็อยู่ในฟอร์มที่ดี แต่แม่งไม่รู้เป็นอะไรเว้ย จากประสบการณ์คนอายุ 26 อย่างเจ๊นะที่ดูบอลมาตั้งแต่ยุค 90 เนี่ยสเปอร์แม่งให้ดีแค่ไหนมานะให้เก่งแค่ไหนมานะ เจอยูไนเต็ดทีไรแม่งเสร็จทุกทีอ่ะ เหมือนที่รอยคีนกับเซอร์เลฟฟูซันเคยพูดสมัยที่ยังเล่นกันอยู่ที่ป๋าบอกเอางี้กูไม่ต้อง train อะไรมึงมากไม่ต้องโค้ชมึงมากแล้วกันลงไปเล่นไปแล้วกัน It's just a Tottenham ก็มันก็แค่สเปอร์อ่ะ อันนี้ไม่ได้พูดเองนะอันนี้คือเป็นที่รอยคีนก็พูดได้ฟังว่ามันเกิดขึ้นแบบนั้นจริงๆแล้วก็ ไม่ว่าจะกี่ปีกี่ชาติอ่ะเป็นอย่างนี้ทุกทีถ้าไม่นับฤดูกาลก่อนต้นฤดูกาลที่มูรินโญ่แม่งทำแสบพาสเปอร์กลับมาถล่มยูไนเต็ด 6-1 อ่ะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะสเปอร์มักจะเสร็จยูไนเต็ดไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้เป็นอะไรนี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน เนาะก็ว่ากันไปสำหรับ เรื่องของผลแพ้ชนะที่จบลงไปเรียบร้อยยูไนเต็ด3สเปอร์2แล้วก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดทำแฮตทริกได้ เป็นประตูที่807ในประวัติศาสตร์ลูกหนังของโลกใบนี้เลยนะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคนที่เป็นเจ้าของสถิติเดิมคือโจเซฟบิชัน BICAN นะไม่รู้เห็นฝรั่งมันออกเสียงบิชานบิชานนะ โจเซฟบิชานเนี่ยยิงไว้805ประตู แต่ โรนัลโดตอนนี้ล่าสุดเป็น807ประตูเป็นที่เรียบร้อยนะก็ถือว่า โอ้ก็นะตัวบอลทำลายตัวนี้เข้ามาทำลายยูไนเต็ด โอ้ยใครก็ด่ากันเยอะแยะ จมคลกก็ด่ากาเบรียลบอลฮอก็ด่า ด่ากันหมดฮะ โรนัลโดยิงไป807ลูก ยิงเยอะกว่าจำนวนนัดที่คาราเกอร์อุ้ย ยิงเยอะกว่าจำนวนนัดที่จมคลกลงสนามด้วย ยิงบอลถ้านับตั้งแต่เกิดมาจนถึงแขวนสตั๊ดอะยังไม่ถึง300ลูกเลยมั้ง แต่ด่าโรนัลโดทุกครั้งนะ ด่าทุกครั้ง บอกโรนัลโด แก่ไปแล้วมาเล่นพรีเมียร์ลีกก็อายขายขี้หน้าเขาทำไมไม่ไปเล่นลีกจีนลีกตะวันออกกลางหรือเมเจอร์ลีกจะได้เดินเล่นได้ดูมันพูดกับเบลบอลลฮอ ดูมันพูด บอกกลับมาก็ทำให้ซานโชให้แรดฟอร์ด ลำบากใจดาวรุ่งก็ไม่มีที่เล่น มึงก็ไปเล่นสนามเด็กเล่นถ้ามึงลงตัวจริงในโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดไม่ได้อะ ถ้ามึงไม่คิดจะแข่งขันอยากจะลงโอ้เป็นดาวรุ่งแล้วอยากจะลงตลอดเวลานู่น ไปเช่าสนามฟุตซอลเตะเอาเอง นะ ตัวทวงโรนัลโดตัวทวงอยู่แล้วตัวทวงสเปอร์ จมครกเดี๋ยวจะรอดูมึงเดี๋ยวกูจะรอดูมึงมึงจะพูดยังไงเรื่องนี้ นะ ตามเนี้ยมันบอลมัน ฟุกรอยิงโรนัลโดใครก็พิมพ์บอกรอยิงโอ้ ลูกแรกก็รอยิงเห็นป่ะลูกแรกที่เฟร็ดสกิดมาให้น่ะ ลูกเนี้ยอาม่าเจก็ยิงเข้า ใครก็ยิงได้ เกือบ30กว่าหลายิงบอลพุ่งเป็นจรวดฟุบเข้าไปอ่ะแล้วโกนั่นคืออูโกโยริสกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์โลกนะ ใครก็ยิงได้ลูกแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าโอ้โหมันจะไปยิงยากเย็นอะไรมันไม่ลูกนี้ธรรมดา ลูกซ้อมๆพวกแกก็ยิงได้ไอคนที่พิมพ์ด่าโรนัลโดก่อนนะเนี้ย ยิงได้หมดแหละลูกแบบเนี้ยใครก็ยิงได้ เนาะ ลูกสามมาลูกมงอ่ะลูกมงกระโดดขึ้นไปมงลูกเต็มมุมของอเล็กเตลิสอ่ะ โอ้ยลูกนี้ อาโกเจ๊ก็มงเข้าบอลมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยกองหลังสเปอร์ 4-5 คน ยืนล้อมอยู่ตรงนั้น โรนัลโดก็ take ตัวขึ้นไปแล้วก็ take สูงอ่ะแต่ว่าก็ ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าอาโกเจ๊อาอีเจ๊ก็ใช้บันไดต่อแล้วก็ take มงได้ใครก็ทำได้ลูกอย่างนี้ จะมีที่ยากก็คือลูกที่2นั่นแหละ ที่เจดอนซานโชตบเข้ามาตรงกลางแล้วก็ลูกนั้นต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวสูงมากแล้วก็ ใช้ไอเดียในการเล่นใช้ เขาเรียกอะไรอ่ะ ใช้ความรู้สึก feeling ล้วนๆในการจะยิงลูกนั้นเพราะมันยาก มันเหลือโยริสแล้วก็เสาประตู ระยะประมาณ6หลามันยาก ใครก็ยิงไม่ได้ลูกนี้ต้องโรนัลโดคนเดียวถึงจะยิงได้ เนาะเข้าใจตรงกันเนาะเพราะนั้นใครที่ พิมพ์ด่าโรนัลโดไว้ก็ตามนั้นน่ะก็ตามนั้นมันก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมันก็ยิง3ลูกเนี่ยอย่างลูกมงเนี้ย โดดขึ้นไปสูงกว่าทั้งโรเมโรทั้ง เบนเดวิสทั้งไดเออร์โอ้ย ใครก็ขึ้นได้มีบันไดป่ะล่ะมีบันไดก็ต่อขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปหม่งก็สูงอยู่แล้ว อย่างโรนัลโดมันจังหวะมัน take มันฟุกอะฟุกดูก็รู้ฟุกอยู่แล้ว ฟุกอยู่แล้ว แล้วก็จังหวะลูกแรกที่ยิงเกือบ35หลาลูกนั้นโอ้ กำลังขามึงไม่มีโรนัลโด ถ้ามีกำลังขาเนี่ยบอลต้องพุ่งแรงกว่านี้นี่คือบอลคนอายุ37แล้วขาเปี้ยไปหมดแล้ว ไล่ pressing นู่นนี่นั่นไม่มีประโยชน์แล้วเป็นตัวบ่อนทำลายเป็น เป็นนักเตะที่หาได้ทั่วไป ยิงได้800กว่าลูกอ่ะใครก็ทำได้บนโลกนี้มีใครทำได้มั้ง800กว่าลูกเยอะแยะดู ไอ้เบิ้มอ่ะ เด็กวันใหม่เยนุ้ยU17 อ่ะมันยิงวันหนึ่ง 200-300 ลูก เพราะนั้นเนี่ยอีก 4-5 วันเนี่ยมันก็ยิงแซงโรนัลโดแล้ว เนาะแล้วก็พีวิเชียนอ่ะที่เตะบอลอยู่ใต้ทางด่วนเอกมัยก็ยิงได้เนี่ย 4,000 กว่าลูกแล้วยิงมาเนาะใครก็ยิงได้เพราะนั้นไม่ต้องไปชื่นชมอะไรเขามาก ไม่ต้องไปชื่นชมเขามาก ไม่ต้องไปคิดว่าเขาเก่งเขากาดอะไรเขา นักเตะอายุ37ย่าง38มันทำได้ทั่วไปใครก็ทำได้ เนาะเพราะนั้นก็ตามนี้จะได้เข้าใจตรงกันว่าโรนัลโดมันบ่อนทำลายทีม เป็นตัวที่เข้ามาแล้วก็ทำให้บรรยากาศทีมมันเสียมันเปลี่ยนไป มันไม่ work อะเอางี้ใช้คำนี้แล้วกันมันไม่ work นะ คือทำให้ นักเตะอย่างเจดอนซานโชเนี่ย ก็ไม่เก่งขึ้นเนี่ยเห็นไหมเริ่มไม่เก่งแล้วเห็นไหมเริ่มมี assist เริ่มเลี้ยงกินตัวเนี่ยเริ่มไม่เก่งแล้ว เพราะอยู่ใกล้โรนัลโดเพราะซานโชประกาศแล้วบอกว่าจะขอดูโรนัลโดเลยเป็นตัวอย่างเลยพี่โดนี่คือนักเตะอายุ37ย่าง38ที่เป็นตัวอย่างที่ดี เพราะนั้นเนี่ยมึงดูไปชีวิตมึงก็ลำบากเนี่ยมึงก็จะได้ assist คนก็จะมาสนใจมึงว่ามึงเล่นได้แล้วเหรอมึงปรับตัวได้แล้วเหรอ นึกออกไหม มึงทำเหมือนแรชฟอร์ดสิ ไม่ต้องปรับอะไรทั้งนั้นเปิดบอล2ลูกจากฝั่งเดียวกัน ไปถึงแบ็กซ้ายนู่นไปถึงมุมธงนู่น เอาแบบเดิมนี่คือนักเตะที่แฟนยูไนเต็ดทุกคนอยากให้ลงสนามเหลือเกิน มาคัสแรชฟอร์ด เก่ง อายุ24ไง เก่งเป็นดาวรุ่งเป็นอนาคตของทีมใส่เบอร์10ค่าเหนื่อย 200,000 ปอนด์ต้องลง โรนัลโดมาเนี่ยทำให้แรชฟอร์ดหมดโอกาสมาทำไม เนี่ยแรชฟอร์ดลงไปวันนี้เป็นไงโชว์ฟอร์มเห็นไหม โชว์ฟอร์มให้ฝั่งสเปอร์นี่เล่นง่ายเลยเห็นไหม ทั้งโอ้โหเลกิลอนทั้งแมตต์โดคาตี้เล่นง่ายเจอแรชฟอร์ดนี่โชว์ฟอร์มนะ ลงต้องลงทุกนัดแรชฟอร์ดยังไงต้องลง ไม่มีความจำเป็นจะต้องนั่งสำรองเลยต้องลงอย่างเดียว เพราะโรนัลโดมันแก่ไปแล้วมันโอ้ยไม่ไหวหรอกทีมมันต้องการนักเตะดาวรุ่งเก่งๆ อายุน้อยๆเล่นแล้วแบบแบบ เรียกอะไรอะลงไปแล้วให้มันรู้สึกหวือหวาวูบวาบ ความแน่นอนไม่ต้องเอา เนาะก็อายุ24แล้วก็เนี่ย18นัดยิงไป4ลูก19นัดแล้วยิงไป4ลูกก็ต้องให้ลงทุกนัดแหละถ้าเกิดชอบกันมากนะ ถ้าไม่ได้ดูผลงานไม่ได้ดูสถิตินะเอาความชอบ ปิดบังทุกอย่างบดบังทุกอย่างก็ต้องเอาลงแรชฟอร์ด เล่นไปเนาะ แล้วก็ หลายต่อหลายจังหวะก็ ไปแย่งเพื่อนดังซะแล้ว ซานโชกำลังจะพาบอลไปขอกูแจมหน่อยวะขอกูแจมหน่อย เนาะ ก็ตามนั้นก็เป็น เป็นเกมที่ไม่ได้คาดคิดใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่า จริงๆแล้วเจ๊ว่าวันนี้สเปอร์มันดีกว่า ทั้งรูปเกมนะทั้งก่อนเกม แล้วก็เกมในด้วยซ้ำ แต่เผอิญ ยูไนเต็ดมันฟุกโรนัลโดมันจังหวะมันบอลมัน เข้าทางอะลูกมงลูกยิงลูกแรกอะไรเงี้ยมันง่ายไงมันก็เลย ทำให้ สกอร์มันจบแบบ 3-2 แบบนี้เนาะก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะว่าจะเอายังไงกันต่อนะจะเอายังไงกันต่อนะเดี๋ยวรอดูจมคลกนะ รอดูแฟนๆยูไนเต็ดที่ด่าโรนัลโดเสียหายสาเสียเทเสียไปได้แล้วหมดแล้ว นะเดี๋ยวจะรอดู